นะครับ นะ โอเคครับ ติดตามรับชมกันนะครับ เมนูนึ่งไก่นะครับ สวัสดีครับ พี่น้อง FC ชาวยูทูบนะครับ แล้วก็ชาวลูกเพจนะครับ มื้อนี้นะครับ เฮามานึ่งไก่กันนะครับ นี่ครับ นึ่งไก่แซ่บๆ นะครับ ครึ่งโตนะครับ แล้วเฮาจั่งไปเบิ่งกันการนึ่งนะครับ อันนี้เฮามาคนก่อนนะครับผม นี่พี่น้องมาชมกันนึ่งไก่สิเป็นจั่งใดนะครับ ครั้งแรกนะครับ ที่นึ่งนะครับ เรามาติดตามรับชมกันนะว่าจะเป็นจั่งใดนะครับพี่น้อง ตั้งไฟแล้วครับพี่น้อง ขึ้นตั้งไฟแล้วนะครับ นึ่งไก่นะครับ แบบอีสานบ้านเฮานะครับ จะเป็นจั่งใดพี่น้องมาติดตามรับชมกันนะครับ อ้าว โอเคนะครับ นึ่งไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ผ่านไป 20 นาทีนะครับ ยังบ่ทันได้เปื่อยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปต้มกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งนะครับพี่น้อง มันยังบ่ทันได้เปื่อยนะครับ นะ โอเคครับ ติดตามรับชมกันนะครับ เมนูนึ่งไก่นะครับ ประมาณ 30 นาทีนะครับ ที่เฮานึ่งไปนะครับ สิเป็นจั่งใด เฮาจะมาซิมกัน มันยังบ่ทันได้เปื่อยนะครับพี่น้อง ไก่หยาบนะ เราต้องต้มอีกจักหน่อยนะครับผม นะ โอเค เดี๋ยวติดตามรับชมกันนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ ไก่นึ่ง เฮานึ่งมาประมาณฮอดชั่วโมงแล้วพี่น้องนะครับ มาเบิ่งกันนะครับ มาไปกินนำกันนะครับ แซ่บๆ นะครับพี่น้อง คลิปนี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้นำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนอีสานบ้านเฮามิวสิกนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ